กาศยามมื้อเช้า ใส่บาตรเด้อ แม่ค้าออกมา เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ใส่บาตรกัน พุทธเจ้ากำลังมา หลายเด้อมื้อนี้ มาใส่บาตรนำกันช่วงยามมื้อเช้า บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ เบิ่ง หยุดคือก่อนทางใน หยุดคือก่อน <laughs> หยุดก่อน มาใส่บาตรก่อนบาดนี้ มา ออกมา บรรยากาศบ้านๆ ครับ อากาศเย็นๆ นี่ล่ะคือบรรยากาศ ใส่บาตรแล้วก็ชมเบิ่งผักกัน
ไอ้เอ้ย พยาบาล อันผู้ต้องขออยู่ไปกิน แซ่ต่ออยู่เด้อ โอ้ย มันดีใจนำมัน
โอ้ ให้มันได้ให้เด้อ บ่เว้าพี่น้องเพิ่นอยู่ทางต่างจังหวัด แล่นมาจาก โฆษณาขายผักให้กัน เพิ่นแจกเพิ่นแถมให้ ปลาทู ปลาทู ต้องให้ค่าโฆษณาข่อยเด้อ
ปลาทูตัวใหญ่ค่ะ ราคา 20 เดียวค่ะ
หมกเขียด ปิ้งเขียด
เบิ่งพุ้น อาหารฝรั่ง อาหารญี่ปุ่นก็มีเด้อ มันหยังน้อหม่องนี่
หม่องนี้ปิ้ง
หม่องนี้มีปิ้งเขียด มีหมกเขียด
หมกให้นำแน่เด้อ หมกปิ้งบ่เอาดอก
เขียดฟังฟักแซ่บละ 10
เอา
10 มาเอานั่นนั่นนั่น
เอาอยู่หมก
หมกเป็นโตอยู่บ่เขียด
ฮะ
หมกเป็นโตอยู่
บ่ หมกเขียดฟักๆ ยังบอกอยู่นี่
เอาสองหมก
จ้า จ้า
เอาสองหมก
นี่ นี่ นี่กระปู
บ่ทันเอา เอาแต่หมกเขียดก็พอ สองอัน โอ้ ชมผักเลย หน้าฤดูกาลผักเลยนี่ หน้าฤดูกาลผัก พู้น มาข้างนอกนี่แฮงเต็มคักผัก อู้ย ตาลซ่อน ตาสะออนแท้ผักบาดนี้ มื้อนี้มาทั้งเขียงเนื้อเขียงหมูเด้อ ลูกค้าสนใจก็มาแวะได้ อาหารการกินแบบบ้านๆ ไก่ย่างแล้วบ่ปากบ่ติง บ่ทันได้จักเปกบ่
บ่ทันได้นี่อยู่ หมูบ่ทันดังไฟ
แนวแก้หนาวอยู่ไสนอ
บ่ อมยาอยู่
เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศคึกคักเว้ย โอ้ย นี่หลาย
<laughs>
โอ้ ไม่ยัง สั่งไว้แล้วนี่ เข้าไป
ได้หรอ
นี่ เขาให้ราคาพิเศษอยู่ 200 หั่นน่ะ เป็นบรรยากาศ ห้ามหลงห้ามเถียงกันเด้อ
ทอดซี้นนะคะ ทอดงัว ทอดงัว
บรรยากาศเช้านี้ครับ
ทอดงัวใส่ซี้นเด้อค่ะ